ข้าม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 แม่งเหอะ
กูเกลียดที่สุดในโลกคือ jump scare พวกเกมผีนะ
เริ่ม ไอ ไอวัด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 จะดูเปล่าจะให้ให้ให้ใครก็ได้แชร์อ่ะ
ไอ้ไอ้ซ้ายบนคืออะไรวะ
มาเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่แชร์ให้
เราเป้า
กูเล่นไปแล้วเคยเล่นไปแล้วด้วยเกมเช่นนั้นอ่ะไอ้ด่านนั้น
ไปยืนจอง
เออเออระวัง
เอ้า
โอ้เหี้ยตายเลย
ยัง
พ่อมึงอ่ะ
มาแล้วผีเริ่มเลยอ่ะผี
เหี้ยเลย
เอ้า
แม่งมาแล้วผีแม่งเริ่มแล้ว
กูยังไม่ทันอะไรเลยกูยังไม่ทันอะไรเลย
มึงรู้ปะ
ไอ้เกม
ไอ้เหี้ยกูยัง
มึงรู้ปะ
เดี๋ยวก็มา
สิ่งสิ่งที่กูเจอคืออะไร
ตอบตัวแล้ว
intruder แม่งแดกคนต่อหน้ากูแล้วมันไม่หันกลับมาแดกกูเลยนะ
กูซ่อนก่อนไอ้สัตว์
<laughs> ตู้นี้มีเจ้าของแล้วน้อง
วิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียวเลย
อื มไม่วิ่งเหรอเข้าตู้เลยไอ้ดอก ตู้นี้มีเจ้าของแล้ว เคยเห็นคนเดินแบบ moonwalk วะ
ไม่ใช่มันโผล่มาข้างหลังนะ
น้องน้องกูได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
พี่ที
กูได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ กูไม่กล้าเหี้ยกูกูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียงแบบ ตึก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 
ได้ยินเสียงเออเออเออจริงจริง
ไอ้เหี้ยสรุปไม่ได้ไปไหนหรอกไอ้สัตว์ เอาไอ้วะไอ้กายอยู่ไหนอะ กายอยู่ที่กายอยู่ที่
ผมผมอยู่ผมอยู่ตรงนี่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 พี่มา เราเราต้องค่อยๆไปพี่เราต้องใจเย็น
แล้วอ๋อแล้วมึงไปทางไหนซ้ายขวา กูตกใจ
ๆเหี้ย
ไอ้เหี้ยวัดเอ้ยมึงไม่บอกเลยแล้วว่ามึงอยู่ไหนไอ้เหี้ยแล้วกูเดินมากูเข้าตู้อ่ะมึงเข้าใจคำว่ากูเดินมาแล้วกูเข้าตู้อ่ะ ไอ้เหี้ยวัดแม่งเดินออกมาจากตู้ไอ้เหี้ยคุยไอ้เหี้ย มึง
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
มันก็รู้
เอา
ตาย ไอสัตว์เอ้ย
ไม่
ได้
กูนี่ไง
เอา
กูสาอยู่ตู้ดีๆไอ้เหี้ยตามหากูกูก็ออกไปกูโดนเลยสัตว์
แต่พี่
เดี๋ยวตายกันหมดยัง
อย่างอย่างตัวใหญ่ดู
พิธีแม่ง พิธีแม่งพิธีแม่งหักเหลี่ยมโหดจัดไอสัตว์กูออกตู้มากูโดนเลย
ไอ้เหี้ยไม่กูไม่รู้กูไม่รู้กูอ่ะคือกูออกตู้มากูเลี้ยวชิงขวาไปเลยเว้ยกูงงโอ้ยกายหายไปไหนวะกูกำลังกูได้ยินเสียงกูกำลังจะเข้าตู้
ถามว่าถาม
ไอ้เหี้ยวัดแม่ง
ถามว่ากูอยู่ไหนถามถามว่ากูอยู่ไหนถามว่ากูอยู่ไหนกูก็หวังดีกูก็ออกไปพอออกไปปุ๊บอื้อหือ
ไม่แล้วรู้ไหมตอนที่ ไอ้มันมันมันหลอกอ่ะไอ้วัดอ่ะแม่งเดินออกมาจากตู้ไอ้เหี้ย โคตรเหี้ย